นะครับ มีทีมงานส่ง เลเซอร์ นะครับ มาให้ทดลองรีวิวนะครับ ก็เป็นตัวนี้ นะครับ ก็จะปรับโหมดตัวนี้จะเป็น IR ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ ปรับความแรงนะครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์ นะครับ จะเป็นสวิตช์นะครับเห็นไหมที่นิ้วนะครับสวิตช์ ก็เมื่อกี้เดี๋ยวจะลองทดสอบกันดูว่า เมื่อกี้ได้ตั้งแล้วแต่ทดสอบกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวไปดูที่เป้ากันนะครับว่าจะเป็นไง นะครับ อันนี้ก็ เป็นกลุ่มที่ยิงเมื่อกี้นะครับเป้าหมายแรกนะครับ มาดูเป้าหมายต่อไป มีไหม เป้าที่สองก็อยู่ครบนะครับสองนัด สำหรับผมนะครับก็ ถือว่าไอ้เจ้าเลเซอร์ตัวนี้มีความเที่ยงตรงพอสมควรนะครับ สามารถยิง ใช้ยิงได้ในแบบฉับพลันนะครับ ใช้ท่าเป้าแล้วยิงได้ ถือว่า มีความเสถียรพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าดีครับ